สำหรับวิธีการต่อทาบเหล็กนะครับ นอกจากเราจะทาบแล้วเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้จุดที่เราต่อเนี่ยก็จะให้มีการสลับสมมติว่าจุดต่อสมมติว่าเหล็กมีสี่เส้นอาจจะต่อณจุดเดียวกันเนี่ยสองเส้นแล้วก็เว้นไปต่ออีกจุดหนึ่งสองเส้นนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือเสาเนี่ยโดยปกติแล้วเขาจะกำหนดนะครับให้จำนวนของเหล็กที่อยู่ในเสาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้อยสุดคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่เกิน แปดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่หน้าตัดเสานะครับ ทีนี้ถ้าเรามาต่อทาบจุดเดียวกันหมดเนี่ยบางทีถ้าเหล็กมันเยอะเนี่ยเหล็กมันจะแน่นเกินไปนะครับเทคอนกรีตยากนะครับแล้วปูนอาจจะไม่ลงแต่สำหรับงานบ้านพักอาศัยทั่วไปเหล็กมันไม่ได้เยอะมากแล้วก็โหลดเนี่ยมันน้อยนะครับเราก็สามารถต่อจุดเดียวกันเลยก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเรามาคิดดูสมมติว่าเราเสาเราขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ นะครับก็จะมีหน้าตัดขนาด สี่ร้อย ตารางเซนติเมตรนะครับถ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยที่สุดก็คือประมาณ สี่ ตารางเซนติเมตรถ้าเป็นเหล็ก สิบหก เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สอง ตารางเซนนะครับเราใช้สี่เส้นมันก็จะประมาณ แปด ตารางเซนถ้าเป็นเสาขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ มันก็จะประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลองมาทาบกันหมดมันก็เต็มที่ก็แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ